สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCX ทุลินไทยแลนด์นะครับ นี้จากคลิปเมื่อวานนะครับ ที่เราสอนขึ้นในส่วนของตัวก้นกระชังนะครับ ดีเมื่อวานนะครับ เราขึ้นตัวก้นกระชังนะครับ เป็น 25 ตานะครับ แต่ว่าจากการทดลองถักไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตามันเยอะเกินไปนะครับ วันนี้เราก็เลยมาปรับใหม่นะครับ ใช้เป็นแค่ 15 ตานะครับ ก็พอ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมา ดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ในการทำกระชังก็คือหลังจากที่เราถักมาจน มันจบห่วงแบบนี้นะครับมันก็จะมีบริเวณที่จะจบอย่างนี้นะครับ ก็คือเราจะถัก แบบนี้ไปนะครับ ทั้งหมด 15 ห่วงนะครับ จนพอมันมาถึงอันสุดท้ายแบบนี้นะครับ เราก็ทำการ รวบขึ้นไปครับ เวลา มัดตัวอันสุดท้ายเนี่ยเรามัดขึ้นไปแบบธรรมดานะครับ ก็คือ รวบสองเส้นคู่ขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าตัว เชือก ไนลอนแบบนี้มันจะค่อนข้างแข็งนะครับ โอกาสที่ตารูดเนี่ยมันน้อยมาก เราก็ใช้วิธีการ มัดแบบง่ายๆแบบนี้เลยครับ ไม่ต้อง อะไรมากมาย ก็พยายามมัดแล้วก็จัดให้ ขนาดของตานะครับ มันใกล้เคียงกับตัว ตา อื่นๆนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ วันนี้ฝนจะตกอีกแล้วครับเนี่ย นี่นะครับ มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการขึ้นแถวที่2นะครับ โดย ในส่วนของแถว2เนี่ย เวลาที่เรา ทำการสานนะครับ เราจะต้องทำการเอาแขทุกตานะครับ เหมือนกับการสานแหนะครับ เวลาสาน ขึ้น อันนี้ก็คือตรงนี้เหมือนเป็นการขึ้นจอมนะครับ อันนี้คือการขึ้นจอมก็คือเราก็จะมีเสาทั้งหมด 16 เสานะครับ เพราะว่าเราขึ้นไว้ 15 ห่วง แล้วก็มัดรวบตรงนี้อีกอันหนึ่ง ก็คือจะได้ทั้งหมด 16 นะครับ เหมือนกับการขึ้นจอม จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการ เพิ่มแขนะครับ โดยครั้งแรกเนี่ยเราก็จะต้องทำการเพิ่ม ทุกตานะครับ ก็เราใช้วิธีการ สานนะครับ โดยวิธีการสานกระชังนะครับ จริงๆมันจะมีอยู่ทั้งหมด2แบบนะครับ วันนี้เราจะมาสอนแบบแรกก่อนนะครับ แบบแรกก็จะเป็นเหมือนการสานแห สานแหแบบที่ จะเหมือนการสานแหที่ เราสอดตัวจีมเข้าไปในตากระชังไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือเรา ใช้นิ้วกลางนะครับดันไปแบบนี้ ดันไปแบบนี้นะครับดันให้ตัว เชือกนะครับไปข้างหน้าแบบนี้นะครับให้มันมาอยู่บริเวณ ใต้รูที่เราจะสอดตัวจีมเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็ทำการสอดจีมลงไป แล้วก็งัดตัว เชือกขึ้นมาเลยครับ พองัดขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็สอดตัวจีมนะครับทะลุผ่านไปแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาเขี่ยเชือก ให้เชือกมัน ย้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็จะมีห่วงอยู่ หนึ่งห่วงแบบนี้นะครับ นี่มีห่วงอยู่เราก็ทำการร้อย ผ่านมาเลยครับ นี่ก็จะได้ออกมาหนึ่งตานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่เป็นการเพิ่ม ซ้ำลงไปที่ตาเดิมนะครับ นะครับเพิ่มตาขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นก็ทำตาถัดไปนะครับ ก็คือเราดันเชือกไปฝั่งนู้นนะครับ <coughs> ขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะครับมุมแรกมองเห็นไม่ชัดนะครับมุมนี้น่าจะเห็นชัดขึ้นก็คือ เวลาสานนะครับใช้นิ้วกลางนะครับดันเชือกไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็สอด ขึ้นไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็แทงทะลุข้ามไปแบบนี้นะครับ พอเราดึงเชือกมาจนอันนี้เริ่มตึงนะครับแล้วก็ดัน เชือกไปนะครับให้ห่วงมันย้อนกลับไป อีกฝั่งหนึ่งนะครับแบบนี้แล้วเราก็ดึงเชือกมา ดึงแบบนี้ตรงนี้มันก็จะมีห่วงอยู่หนึ่งห่วงนะครับแบบนี้ นี่เป็นห่วงแบบนี้นะครับ เราก็ร้อยเชือกเข้าไปในห่วง นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการทำซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นการเพิ่มแขนะครับ แถวแรกอาจจะ ขลุกขลักนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเนื้อแหมันยังน้อยเนื้อ กระชังยังน้อยนะครับมันก็จะแบบ เหมือนมันกระจุกรวมกันอยู่ ตรงนี้นะครับก็จะทำยากนิดนึง นี่ครับเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ร้อยผ่าน เสร็จแล้วเราก็ทำการดันไปนะครับให้เชือกมันเด้งกลับเข้าไปในรูนี้นะครับ นี่มันจะเด้งกลับเข้าไปในรูนี้นะครับเชือก ก็จะมีห่วงตรงนี้นิดนึงเราก็ร้อยมานะครับ ถ้าคนที่ชำนาญก็ร้อยข้ามมาเลยก็ได้ครับแบบนี้ แล้วเราก็จับเชือกดึงนิดนึง ก็ดึงเข้าไปครับจากนั้นก็ทำการ ทำซ้ำนะครับ นี้เราจะเห็นนะครับว่าขนาดว่าเป็นกระชังตา2 เซนนะครับแต่ว่า ทำเสร็จแล้วเนี่ยตามันแบบแทบจะไม่เหลือเลยนะครับเพราะว่าตัว เชือกเนี่ย มันค่อนข้างแข็งนะครับเพราะนั้นปมมันจะใหญ่ เวลาที่เราสานออกมาแล้วเนี่ย พอเจอปมเจออะไรเข้าไปนะครับมันก็จะแบบ ตามก็จะเล็กมากครับ ตากระชังมันก็จะค่อนข้างเล็ก เวลาที่เราสานมาครับเราจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นห่วงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาสานมาเรื่อยๆเนี่ยตัวอันนี้มันก็จะ แขนก็จะตกลงมานะครับเพราะฉะนั้นเวลาสานไปสัก 2-3 ตาครับเราก็ต้องค่อยๆ ทยอยถอดออกแบบนี้นะครับ ถอดเพื่อให้มัน ตึงได้ระดับ แถวแรกๆก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะว่า มันยัง คลุกคลักกันอยู่ <laughs> บริเวณนี้ อาจจะดูยากนิดหนึ่ง ก็คือในหนึ่ง ตาเนี่ยเราก็จะทำซ้ำ2รอบนะครับ เพราะมันจะต้องมีการ เพิ่มแขนนะครับสำหรับแถวแรก เดี๋ยวขออนุญาตทำให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว เราค่อยมาดู ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ นี่ครับเราคล้องเชือกมาแบบนี้นะครับใช้นิ้ว กลางนะครับดันมาแบบนี้ ดันไปไว้บริเวณด้านหน้านี้นะครับแล้วก็สอดผ่านรูเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ งัดขึ้นมา พองัดขึ้นมาเสร็จเราก็สอดทะลุข้ามมาเลยครับ แล้วก็ดึงเชือกมาพอเชือกมาเริ่มตึงนะครับแล้วก็ ทำการเคลียร์นะครับเคลียร์ฝั่งโน้น จะเห็นนะครับตอนแรกหางเชือกอยู่ฝั่งนี้นะครับ พอเราเคลียร์ ฝั่งโน้นเสร็จนะครับ นี่ครับ ตัวเชือกนี่มันจะถูกดึงข้ามไปอีกฝั่งนะครับแบบนี้ แล้วมันก็จะมีห่วงตรงนี้เล็กๆนี่นะครับแล้วก็ ร้อยผ่านมาได้เลยครับแล้วก็มาดึง ให้ตามตึงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยลูด นะครับแล้วก็ทำซ้ำ อีกครั้งในตาเดิมแบบนี้นะครับ เพื่อนอาจจะฝึก ทำจาก กระชังที่ตาใหญ่กว่านี้สักหน่อยก็ได้นะครับสัก3 เซนประมาณนี้ครับ จะได้ทำง่ายนะครับอันนี้มันก็จะ ทำยากนิดหนึ่งเพราะว่าตามันค่อนข้างเล็กนะครับเวลา ที่เรา งัดเชือก ข้ามไปเนี่ยครับมันจะทำค่อนข้างยากหน่อย ตาที่สองเนี่ยมันก็จะดึงยากนะครับเราใช้มือดึงตัวเชือก ตรงนี้เลยก็ได้ครับดึงแล้วให้เชือกมัน ลอดข้ามรูไปแบบนี้นะครับ นี่ พอลอดข้ามรูไปปุ๊บ ดึงมามันก็จะเป็นห่วงเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่เราก็ ลอยเข้ามาในห่วง นะครับ พอถักเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือ เหมือนแหนะครับ ก็คือจะมีการเพิ่มแขนะครับ ทุกตาแบบนี้ เราจะเห็นนะครับว่าปมนี่มันขัดแบบธรรมดามากแต่ว่าเนี้ย โอกาสรูดมันแทบจะไม่มีครับเพราะว่า ตัวด้ายครับมันแข็งเวลาดึงปุ๊บเข้าปมแล้วมันก็จะอยู่แทบจะอยู่กับที่เลยครับไม่มีขยับ เท่าไหร่แล้วยิ่งเวลาเราไปดึงขึงกระชังด้วยแล้วเนี่ยโอกาสรูดมันแทบจะไม่มีเพราะนั้น สานกระชังเนี่ยเราจะใช้ปมแบบง่ายๆครับในการสาน ก็เดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ตาค่อนข้างเล็กนะก็จะทำ ยากนิดนึง ถ้าเป็นกระชังไซส์นี้ไม่ ต้องกลัวเลยครับปลานี่แบบ ถ้าจะใส่ได้จนถึง ปลาซิวเลยนะครับเนี่ย งัดขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ลอยผ่านขึ้นมา แบบนี้ จากนั้นเราก็ดึงมานะครับดึงให้มันเกือบตึงแล้วก็ ไปดันเชือกนี่นะครับให้มันเด้งนี่ เด้งลอดรูเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงมา เป็นแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ลอดลอยไปแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตทำต่อให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันอีกทีหนึ่งนะครับ
มันไม่ใช่ตรงนั้นมันมี อะไรก็เรื่องใหญ่
อันนี้ถึง บริเวณตามท้ายแล้วนะครับ
ซึ่งหนูก็มีเว็บไซต์เดียวแต่ไม่ใช่เว็บไซต์
ถ่ายคลิป <laughs> ข้างหน้าอย่างนี้มัน
น้ำนี่ไม่เท่าไหร่น้องนี่ไม่เท่าไหร่
ไม่ค่อยถนัดเลยนะครับ
พอลูกจ้ำอันนี้ที่เห็นเต้าเลย เดี๋ยวหนูติดคลิปก่อน หนูติดคลิปก่อน เต่ากล้องมีกล้องอ่ะหนูติดกิ๊บก่อน อย่างนี้เลยแม่ เดี๋ยวหนูติดกิ๊บก่อนเดี๋ยวหนูติดกิ๊บก่อน
แถวแรกนี่ก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับมันจะ
มีกล้องนะ
ฟิตหน่อย อันนี้ก็ตาสุดท้ายแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คือนี้ ครบรอบนะครับมันก็จะ หน้าตาประมาณนี้
แม่คนเดียว
เราก็ ทำเหมือนเดิมนะครับเวลาจบแถวก็คือผูกเชือก
แม่คนเดียว
รวบแบบนี้นะครับ
นโม ไม่มองหนูนโม
รวบมาแบบนี้ เหมือนเดิม
โอ้เกินแล้ว โม
ก็พยายามรวบให้ สั้นที่สุดนะครับเพราะว่าตามันค่อนข้างเล็กนะ พยายามรวบลงไปให้สั้น ที่สุด
ยิ้มใหม่
นี่นะครับประมาณนี้เวลาดึงมามันก็จะ ประมาณตามันพอดีนะครับ อาจจะสั้นกว่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไป ขึ้นแถวถัดไปก็ จบแถวแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแถวถัดไปเนี่ย เราก็จะทำการสานแบบ ธรรมดาไปนะครับ แล้วก็จะทำการ เพิ่มแขนเนี่ยทุกๆตานะครับก็คือเราก็จะสานไปอีก2แถวนะครับ แล้วว่าแถวที่3เราก็จะทำการเพิ่มแขนโดยเราจะเพิ่มให้มันตรงกับแนวเดิมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยว เราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายดูอีกทีนึงนะครับอันนี้เราก็จะ ถ่ายให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วเดี๋ยว พอถึงขั้นตอนถัดไป ที่มีอะไรสำคัญเดี๋ยวเราจะมาถ่ายเพื่อนๆดูกันอีกนะครับ คลิปนี้เราก็คงจะ ให้ดูประมาณนี้นะครับเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาให้ดูกันต่ออีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ